เราเกิดมาเพื่อจะค้นหาความสุข เมื่อใดมีทุกข์ก็ขอแค่ใจเรารู้ทัน ได้ชื่นชมใต้แสงตะวัน เพียงมองด้านบวกทุกวัน ใจก็เบิกบาน
สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้พามาปีนต้นอะโวคาโดแต่เช้าเลยนะคะ ปีนี้ติดผลเป็นปีแรก เดี๋ยวมาดูกันค่ะ จะมีกี่ลูก อืดอุ้ยยังไม่ได้แต่งกิ่ง นี่ท่านผู้ชม อุ้ย อุ้ย พวงนี้หลายลูกเลย เนี่ยค่ะ ปลูกเองแล้วก็ต้นนี้เป็นต้นแรกของสวนนะคะท่านผู้ชม เพาะจากเมล็ดเลยนะคะ เนี่ย เพาะจากเมล็ดเลย มีแต่คนว่ามันจะติดผลเลย เพาะจากเมล็ดจะได้กินไหมเนี่ยค่ะ ลองดูแล้ว แล้วแถวนี้นะคะ บ้านสวนนี่คือเป็นดินทรายล้วนๆเลยนะคะท่านผู้ชม ก็ลองดู เนี่ย พอกินผลแล้วก็เอาเมล็ดมาเพาะในถุงดำแล้วก็มาลงปลูกนะคะท่านผู้ชมเมื่อห้าปีที่แล้วนะคะ แต่ก็ปลูกแบบปล่อยตามธรรมชาติเลยนะคะ ไม่ได้ไปดูแลมากแล้วก็ไม่ได้มาใส่ปุ๋ยอะไร แต่ก็ยังติดผลให้ได้กินท่านผู้ชมเนี่ย ปีแรกของสวนเลยอะโวคาโดนะคะ เดี๋ยวมาเก็บกันโอ้ย ฮ่า โดนแทะอีกแล้วลูกนี้ แต่เรายังกินได้อยู่ โฟกัสไหม ยืด โฟกัสไหม ไหน นี่ นี่ สดสดจากต้น แบ่งกันกินกับกระรอกโอ้หล่นทิ้งเต็มเลยข้างล่าง นี่ นี่กระโดนแท้ โอ้โห พวงนี้ ดกอยู่นะ สุกแล้ว สุกแล้ว นี่ สุกเยอะเลยพวงนี้ สุกเยอะเลยพวงนี้ สุกเยอะเลย สดๆจากต้นค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม อะโวคาโด ที่ลงปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าต้นนี้ยังไม่ได้แต่งกิ่งนะคะ กิ่งเขาจะออกด้านล่างก็เลยเป็นพุ่มแบบนี้ แต่ก็กะว่าจะไม่ให้สูงนะคะ ให้สูงกว่านี้นิดเดียว เป็นพุ่มพอเก็บง่ายนะคะ นี่เลย ดินที่นี่ก็เป็นดินทรายนะคะท่านผู้ชมเนี่ยทรายแบบ ทรายจ๋าเลยนะคะ เนี่ย ทรายแบบทรายเลยค่ะ มีหลายคนบอก อะโวคาโดไม่เหมาะกับบ้านเรา น่าจะไม่ได้ผล แต่นี้ใบหม่อนลองแล้วได้ผลนะท่านผู้ชม ต้นนี้ปลูกไว้ปีกว่าๆสูงมาก เราไปดูอีกต้นหนึ่งที่ปลูกเมื่อห้าปีที่แล้ว แล้วก็ปลูกจากเมล็ด เอาเมล็ดพันธุ์มา นี่อีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็ไม่ ไม่ถึงปี มีจะมาแต่งกิ่งแล้วใบข้างล่างเหลืองแล้ว เริ่มสูงแล้วนะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชม ต้นที่ใบหม่อนปีนเก็บเมื่อสักครู่เป็นต้นแรกนะคะ <laughs> แต่ว่ามันอยู่กับต้นหม่อนแล้วก็ต้นไผ่ปนกัน แล้วก็ชงโคสเปนนะคะ คือปลูกทีกันมากก็เลยจะมองไม่เห็นชัดเจนเนี่ยค่ะ ต้นนี้แหละ ที่ใบหม่อนปีนเมื่อสักครู่เป็นต้นแรกปลูกเมื่อห้าปีที่แล้วจากเมล็ดนะคะ อะโวคาโด เนี่ยค่ะ ก็ได้กินอยู่นะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม ใครจะว่าอย่างโน้นอย่างนี้ก็มีหลากหลายความคิดนะคะ แต่ดีที่สุดคือเราลองปลูกเลยแล้วกันนะคะ จะได้รู้ว่ามันได้ผลไหม ก็จะได้ได้คำตอบด้วยตัวเราเองนะคะท่านผู้ชม สรุปแล้วอะโวคาโดปลูกในดินทรายแล้วก็เพาะจากเมล็ด ก็ได้กินอยู่นะคะ ได้ผลดีอยู่ สำหรับคลิปนี้มาแบ่งปันเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ